มาเล่นตะกร้อครับ มาเล่นตะกร้อกับพี่น้องนะครับ เดี๋ยว เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ คนแพ้เนี่ยต้องเต้นไก่ย่างออกทีวีนะครับ เอาไหม โอเค ตกลง
แต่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 
อดัมเล่นไม่เก่งเลย
แต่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 
ไหวไหวไหวเท่าไหร่นะ แปดห้าเดี๋ยวชนะให้ได้
แต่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 
หนึ่งสองสาม ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอ้ตบมือให้เพื่อน
อดัมเมื่อยไหม
ก็เมื่อยนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ถ้าอดัมเมื่อยนะป้าแมวจะพาไปแถวข้างหน้านั้นมันมีนวดแผนโบราณด้วยนะเดี๋ยวจะพาอดัมไปนวดให้หายเหนื่อยหายเมื่อยก็ได้
สมมุติว่าสมมุติว่ายังเป็นสาวเนี่ย
ใช่อาจารย์
ป้าแมวจะมาจีบอดัมไหม
โอ้ยวิ่งเข้าหาเลย
วิ่งเข้าหาเลยโอ้ยแล้วสมมุติว่าอดัมมีแฟนแล้วนี่ป้าแมวจะเข้ามาแย่งใช่ไหม
ไม่แย่งแต่ก็จะแอบรักคุณไป
จะแอบรัก
ใช่ แอบรักอย่างนี้แหละ
โอ้ย นี่ไง มาถึงแล้ว
อยู่ตรงนี้แหละ
ฮอดแล้ว อดัมถามหน่อยครับ
ว่าไง
สุขภาพแข็งแรงแข็งแห้งจังเลยเป็นอย่าง
เพราะว่าสุขภาพป้าแมวแข็งแรงนะคือป้าแมวจะทำงานทำการอยู่เรื่อยๆเวลาว่างก็จะออกกำลังกาย
อ๋อออกกำลังกายยังไงครับใช้เครื่องเครื่องวิ่ง
เต้นอย่างนี้ไง
เต้นอย่างนี้
มาดามพาป้าแมวทำอะไรไปก็ไม่รู้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปไปนวด
เอออย่างนั้นเชิญ
โอเค
นวดแผนโบราณ
โอ้อดัมเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ป้าแมวเดินเร็วมากเลยรู้ไหม
โอ้
ดำเดินไม่ทันเลย
ถ้า แล้วเอาถ้าเหนื่อยมากเดี๋ยวจะให้เขานวดแผนโบราณให้นะคะ
จะนอนลง
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็จะได้หายเหนื่อยอารมณ์ก็จะได้ดี
ครับ เพราะว่าตอนนี้อารมณ์ร้อนมาก โอเค นวดเลย นวดเลย
เลยอ้าว
นวดยังไงครับ นั่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นอนค่ะเชิญนอน
นอน นอน
นอนลงก่อนค่ะ
นอนคว่ำหรือนอนหงาย
นอนหงายค่ะ
นอนเนี่ยนอนลง
หงายก่อนอ้อ
นวดแบบราชสำนักนะคะไม่ใช่เฉลยศักดิ์ เฉลยศักดิ์นี่เราจะสามารถใช้เข่าใช้ศอกอะไรได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ของราชสำนักจะใช้นิ้วอย่างเดียว
นิ้วอย่างเดียว อ๋อ
ค่ะไปตาม
ผมรู้สึกเหมือนว่าถ้าใช้ข้อศอกนี่มันเจ็บนะ
ค่ะมันเจ็บ
สวยจริงน้องเอ๋ยสวยถูกใจจังเลยไม่น่ามาเป็นหมอนวด หลายอย่างช่างเธอใช้
ขอมอบดอกไม้
โอ้ยน้ำเน่านะเนี่ย <laughs> อ่าอดัมกำลังจะนวดเท้านะครับของหมู่บ้านนาหมอม้า
นาหมอม้าจ้ะ
อดัมเพิ่งถอดรองเท้าเหม็นไหมครับ
เหม็นก็อดทนทำได้
<laughs> โทษครับ เวลาที่อดัมนวดเท้าอย่างนี้ อดัมก็อยากฟังอะไรที่ไพเราะเพราะพริ้ง เพลงสักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
ได้นิดเดียวก็ได้นะ
<laughs>
ขาดเธอและฉันสักวันจะรู้สึก ถ้าเธอสำนึกแล้วจะเสียใจ
แล้วเธอจะเสี ย ใจ มีแก้วงามอยู่ในมือ เธอมิเคยห่วงอะไร ต่อวันหลุดไปจึงค่อยคร่ำครวญ
ทำอะไรครับ
เขาเขาทำเสื่อทอเสื่อเป็นที่
โอ้ทำเสื่อ
ของเขาจ้ะนี่แหละคนทำเสื่อโก๊ก
ก๊อก
จ้ะ
ก๊อกไม่รู้จักเลย
โก๊กมันนั่นไงที่เขายังไม่ทำอย่างนั้นแหละ
นี่นี่เนี่ย
เนี่ย
ลักษณะเหมือนเหมือนฟางอ่ะ
นี่นี่ ก๊กแล้วเราก็จะมาจีบเป็นเส้นเล็กๆแล้ว
ก๊อก อ๋อ
ไปตากแดด
ก็จะมาตากมาย้อมแล้วจะเป็น
เป็นยอบนี่
อ๋อย้อมด้วย แล้วย้อมเป็นกี่สีครับแล้วแต่สีไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วในการทำเสื่อผืนหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาประมาณกี่วันครับ
เวลาทอดบ่ค่ะ
เออ
หกชั่วโมง
เวลาเท่าไหร่
ประมาณหกชั่วโมง
ประมาณหกชั่วโมง
ลายอะไรดูออกไหม มองให้ออกว่าเป็นตรงไหนอยู่ในกรุงเทพ
อืมอยู่ในกรุงเทพเหรอครับ
ถ้าคุณไปกรุงเทพบ่อยๆ
ไม่รู้เลย
คุณจะรู้เลยปั๊บเลย
อืม
ว่าอะไร
บอฮูบอฮูเลย อนุสาวรีย์อ๋อนี่อนุอนุสาวรีย์
ตรงนี้มาดามแพ้ป้าแมวหนึ่งคะแนน
อ๋อ เออหนึ่งคะแนนนะดำแพ้โอเค ขอบคุณมากครับ ครับ พ้อกันใหม่เด้อ